สวัสดี FC ร้านโบ๊ทการไฟฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านโบ๊ทการไฟฟ้ามาทำล้างเครื่องซักผ้าครับผม ลูกค้าแจ้งมาบอกว่าเครื่องเนี้ยซักแล้วมันมีคราบขาวออกมานะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร เรามาแกะดูกันว่ามันจะเป็นไง ผมก็จะเสียบท้ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ไปมาดูขั้นตอนการถอดครับผม ตัดป้าเข้าเลย เรียบร้อย ถอดอุปกรณ์ อู้ดำเปื่อๆพี่น้อง มันขอบถังครับ มีสภาพ5 ปีเลยละ ยังดำอ่ะ เบิ่งขอเบิ่งข้างใต้นะดำขนาดเลย เออคราบขาวเต็มเลย นี่ครับใส่แฟบ เอา ตรวจ นี่ครับหลังจากที่ล้างถังเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเมาๆเลยครับ โอเคครับนี่แหละหมดละ ชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวประกอบส่งคุณลูกค้าวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับผม